สวัสดีวันแม่นะครับ ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคมครับเลข ห้า ตัวออก ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก สี่ ห้า สี่ ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคมครับเลข ห้า ตัวออก ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก สี่ ห้า สี่ ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคมครับเลข ห้า ตัวออก ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สี่ หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่